Hello อาจจะทำอาจจะไม่ทำ ไม่มั่นใจฝรั่งเขาชอบพูดแบบไหน ต้องดูวิดีโอนี้ รู้ไหมคะว่ามีหลายคำมากเลยที่แปลว่า อาจจะ ซึ่งเราจะเอาไปใช้ในตอนที่เรารู้สึกไม่มั่นใจนั่นเอง อาจจะตัวแรกก็คือคำว่า may อย่างเช่น I may have to buy a new phone. My old one is broken. I may have to buy a new phone. My old one is broken. ซึ่งหมายถึงฉันอาจจะต้องซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่ เครื่องเก่าของฉันเนี่ยมันเสีย คำที่สองก็คือคำว่า probably อย่างเช่น I'll probably get a new job right away. I'll probably get a new job right away. ซึ่งแปลว่าฉันอาจจะได้งานใหม่หรือว่าหางานใหม่ทันทีทันใดเลยนั่นเองค่ะ คำที่สามอันนี้อย่าสับสนนะคะ อันนี้ก็ได้ยินบ่อยเหมือนกันก็คือคำว่า maybe maybe ตัวเนี้ยเขียนติดกันนะคะ ที่แปลว่าอาจจะเหมือนกันนั่นเอง อย่างเช่นถ้าเราอยากจะถามว่า Would you like to come to the party with us? Would you like to come to the party with us? คุณอยากจะมางานปาร์ตี้กับพวกเราไหม Hmm, Maybe I haven't finished my job yet. อาจจะไปได้นะ ฉันยังทำงานไม่เสร็จเลย คำต่อไปก็คือคำว่า may และก็ be may be อ่า มันแยกกันนะคะ มันคนละคำเนาะ ซึ่งคำว่า may ตัวเนี้ยมันเป็นกริยาช่วยนั่นเองนะคะ ส่วน be จะเป็นกริยาแท้ ซึ่งจะแปลว่า อาจจะมี อย่างเช่น There may be the last flight to Thailand at seven o'clock. There may be the last flight to Thailand at seven o'clock. ประโยคนี้แปลว่าอาจจะมี flight บินรอบสุดท้าย บินไปประเทศไทยรอบเจ็ดโมงนั่นเองนะคะ มาดูอีกคำหนึ่งกันเลยค่ะ คำนี้ก็คือคำว่า might might ที่แปลว่า อาจจะทำหรืออาจจะไม่ทำก็ได้ อย่างเช่น I might visit my relatives next week. หมายถึงฉันอาจจะไปเยี่ยมญาติๆของฉันสัปดาห์หน้า นั่นเองค่ะ